ประเภทกิจการแรกก็คือ เราเรียกว่าศูนย์กลางการค้า ผลิตผลทางการเกษตรระบบดิจิทัล ฟังดูยาวนะชื่อยาว จริงๆแล้วก็คือเป็น trading platform สินค้าเกษตร แต่ไม่ใช่สินค้าเกษตรแบบทั่วไปนะคะ เป็นแพลตฟอร์มสำหรับเรียกว่าคอนเซปต์คือ from farm to factory ก็คือว่าเชื่อมระหว่างเกษตรกรกับ โรงงานแปรรูปสินค้าเกษตร ถามว่าทำไมต้องกำหนดแบบนี้นะคะที่ต้องกำหนดแบบนี้เพราะว่าเรามองว่า ทำยังไงที่จะให้มีความเชื่อมโยงเพื่อสร้าง supply chain ที่มีประสิทธิภาพนะ แล้วก็ข้อกำหนดมีอยู่ 3-4 ข้อนะคะที่เป็นเงื่อนไขสำหรับประเภทกิจการนี้ ข้อแรกเลยก็คือว่าต้องเป็นแพลตฟอร์มที่ มีในเรื่องของการ ควบคุมคุณภาพนะคะแล้วก็ มีการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะอย่างเช่นว่า ในแพลตฟอร์มเนี้ย ในกระบวนการกลไกการทำงานน่ะก็ต้องมีการให้คำแนะนำกับเกษตรกรว่าคุณจะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ยังไงอย่างเช่นการตรวจสอบคุณภาพ ตรวจสอบดินนะคะเพื่อจะได้ทราบว่าควรจะปลูกยังไงควรจะปรับปรุงสภาพดินอย่างไรนะคะแล้วก็ ต้องเป็นแบบ B2B เท่านั้นนะคะคือไม่ใช่ค้าปลีกนะคะแล้วก็ต้องมีหุ้นไทยข้างมากอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขหุ้นไทย 51% ขึ้นไป แล้วก็ที่สำคัญต้องมีระบบตรวจสอบย้อนกลับได้มี traceability และมีระบบที่จะ ตรวจสอบคุณภาพด้วยนะคะ เพราะว่าเราถือว่าคุณภาพนี้สำคัญ รายได้ที่จะใช้สิทธิ์ในการยกเว้นภาษีเงินได้เนี่ยต้องเป็นรายได้จากการค้าสินค้าเกษตรที่ได้มาตรฐานเท่านั้นนะคะอันนี้ เรื่องมาตรฐานนี้ถือว่าสำคัญมากๆเพราะว่าวัตถุประสงค์หลักของการเปิดประเภทกิจการเนี่ยเราอยากให้มี trading platform ที่ ทำให้ supply chain ในประเทศไทยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ เกษตรกรก็พอปลูกแล้วได้ผลผลิตที่เป็นที่ต้องการของภาคอุตสาหกรรมภาคอุตสาหกรรมก็ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพที่ตัวเองต้องการในราคาที่เหมาะสมนะคะเกษตรกรก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้น นะคะสามารถมีลดต้นทุนได้ด้วยการนำเทคโนโลยีมาใช้ อันนี้เป็นประเภทแรกที่เราเปิด ประเภทที่2เป็นนิคมหรือเขตอุตสาหกรรมเกษตร และอาหารนะคะนี่ก็คล้ายๆกับนิคมอุตสาหกรรมหรือเขตอุตสาหกรรมที่ BOI ให้ส่งเสริมอยู่แล้วแต่ เน้นเฉพาะ กิจการที่เกี่ยวข้องกับเกษตรและอาหารนะคะเงื่อนไขก็คือว่าต้องมีพื้นที่อย่างน้อย200ไร่ นะคะ ถ้าเกณฑ์ทั่วไปสำหรับนิคมทั่วไปเรากำหนดที่500ไร่นะคะ อันนี้ลดลงมาเพราะคาดว่านิคมเกษตรเนี่ยคงไม่ใหญ่โตเท่ากับนิคมทั่วไปเราเลยกำหนดลดลงมาจาก500เหลือแค่200แล้วก็กำหนดอีกว่า พื้นที่ที่ต้องรองรับเป็นพื้นที่สำหรับรองรับอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องมีพื้นที่อย่างน้อย 60% ของพื้นที่ทั้งหมดนะคะแล้วก็ไม่เกิน 75% นั่นก็คือว่าต้องมีอย่างน้อย 25% ของพื้นที่เนี่ยต้องเป็นสำหรับทำอย่างอื่นเช่นพื้นที่สีเขียวอะไรอย่างนี้ นอกจากนี้ถามว่าอุตสาหกรรมอะไรเข้าไปอยู่ในนี้ได้บ้างนะคะ ก็มีตั้งแต่การแปรรูปอาหาร อุตสาหกรรมที่ใช้สินค้าเกษตรหรือว่าผลผลิตผลพลอยได้ทางการเกษตรเป็นวัตถุดิบนะคะแล้วก็พวกธุรกิจบริการที่เกี่ยวข้องกับ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็การพัฒนาบุคลากรเรื่องฝึกอบรมต่างๆที่จะช่วยพัฒนา ธุรกิจเหล่านี้เข้าไปอยู่ได้ ถามว่าเราคาดหวังอะไรนะคะจากธุรกิจเหล่านี้ประเภทกิจการนี้สิ่งที่เราคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นนะคะก็คือการสร้างความเชื่อมโยงในลักษณะคลัสเตอร์ทางด้านเกษตร เพื่อทำให้ supply chain มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะอันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งที่เปิดวันนี้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่บอร์ดได้อนุมัตินะคะที่เกี่ยวกับเกษตรนะคะก็คือการปรับปรุงสิทธิประโยชน์แล้วก็เงื่อนไขสำหรับหมวด เขาเรียกว่า สารการผลิตสารสกัด จากวัตถุดิบทางธรรมชาติและ การผลิตผลิตภัณฑ์จากสารสกัด แก้ไขเงื่อนไขต่างๆนะคะให้สอดคล้องกับ หลักเกณฑ์ภายใต้พรบผลิตภัณฑ์สมุนไพร ที่ออกมาเมื่อปี 2562 หลักๆก็คือต้องการที่จะ ให้แน่ใจว่าโครงการที่ได้ BOI นะคะ มีผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐาน ก็กำหนดว่าต้องขึ้นทะเบียน ผลิตภัณฑ์สมุนไพรกับอย.นะคะ แล้วก็ให้สิทธิประโยชน์เนี่ย ครอบคลุมนะคะขยายขอบข่ายของตัวผลิตภัณฑ์ให้รวมไปถึงพวกยา ให้โทษนะพวกยาสระผมสบู่ยาสีฟัน ของเดิมเนี่ยไม่รวมนะคะของเดิมไม่รวมของพวกนี้คนผลิตของพวกนี้ก็มาขอส่งเสริมไม่ได้ตอนนี้ได้แล้วนะคะก็ขยายเพราะเรามองว่าแล้วก็เครื่องสำอาง เพราะเรามองว่าแต่ว่าต้องเป็นพวกที่มีเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะไม่ใช่เครื่องสำอางทั่วไปนะ เดิมเนี่ยเราไม่ได้ให้ส่งเสริมนะคะแต่ตอนนี้เรามองว่างานวิจัยหลายอย่างของประเทศไทยเนี่ยก็ งานวิจัยเกี่ยวกับสมุนไพรเนี่ยเรามีศักยภาพที่จะเอาไปใช้ในพวกอุตสาหกรรมเหล่านี้ได้นะคะฉะนั้นก็ควรจะเปิดกว้างเพื่อให้ มาตรการ BOI เนี่ยไปถึง การสนับสนุนพวกกิจการเหล่านี้ นอกจากนี้ก็ยังมีแถมแต้มต่อให้นะคะในกรณีที่เขาเอางานวิจัยที่ทำกับภาครัฐหรือที่ของภาครัฐทำเองเนี่ยมาใช้ในเชิงพาณิชย์ก็ให้สิทธิประโยชน์ยกเว้นภาษีเงินได้แถมไปอีก1ปี นะคะเพิ่มเติมไปให้อันนี้ก็หวังว่าจะช่วยเป็นแต้มต่อให้กับคนที่อยากจะเอางานวิจัยภาครัฐเนี่ยนะคะมาใช้ต่อ เนื่องจากว่าทุกวันนี้เรายังใช้ศักยภาพจากสมุนไพรที่เรามีเนี่ยยังไม่เต็มที่นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นที่บอร์ดได้อนุมัติไปในวันนี้นะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้นำเสนอบอร์ดก็คือ ตัวเลขนะคะตัวเลขส่งเสริมการลงทุน ในปี 64 ปี 64 นี้ก็ตัวเลข 640,000 นะคะ ก็เพิ่มขึ้นมา 59% นะคะ แล้วก็ หมวดเป็นกิจการเป้าหมาย ประมาณ 300,000 กว่าล้านนะคะจาก 600,000 กว่า ในกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายเนี่ยหมวดที่ มีตัวเลขเยอะที่สุดก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์อันนี้ก็อยู่ประมาณแสนกว่าล้านนะคะ ถัดมาก็จะเป็นกลุ่มการแพทย์เพราะว่าปีที่แล้วเรามีพวกโครงการถุงมือยางเข้ามาเยอะนะคะแล้วก็เป็นโครงการขนาดใหญ่ ปิโตรเคมีเคมีภัณฑ์นะคะก็ขยายตัวได้ดีในปีที่แล้วนะคะ ส่วน การลงทุนจากต่างประเทศญี่ปุ่นยังคงเป็นอันดับหนึ่งนะคะตามมาด้วยจีนแล้วก็สิงคโปร์ อันนี้ถามว่าพื้นที่สำคัญนะคะ EEC เป็นยังไงบ้างปีที่แล้วก็เงินลงทุนประมาณ 200,000 กว่าล้านก็ประมาณ 34% ของเงินลงทุนที่ยื่นคำขอทั้งหมดในปีที่แล้วอันนี้ก็เป็นตัวเลขหลักๆนะคะที่ ได้ รายงานกับบอร์ดว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะก็มีช่วงที่ผ่านมานะคะที่อนุมัติไปก็มีโครงการที่น่าสนใจในเชิงเทคโนโลยีเยอะนะคะ มีทั้งเรื่องถ้าเป็นหมวดทางการแพทย์นี่มีหลายโครงการนะคะที่ใช้ เริ่มเป็นเรียกว่า Deep Tech นะคะใช้พวกอะไรนะเป็น Gene Therapy เป็นการ ใช้วิจัย ใช้เทคโนโลยี Biotechnology ต่างๆนะคะแล้วก็ มีพวก หมวดทางเกษตรเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มโปรตีนทางเลือกจะมีเข้ามาหลายโครงการอันนี้ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมมากๆนะคะแล้วก็มีบริษัททั้งไทยทั้งเทศที่เข้ามาทำในเรื่องโปรตีนทางเลือกนะคะนี่ก็เป็นสถานการณ์ภาวะการส่งเสริมการลงทุนในปีที่แล้วที่รายงานให้บอร์ดทราบค่ะก็วันนี้มีเรื่อง อยู่แค่นี้นะคะที่เป็นเรื่องสำคัญค่ะ มีคำถามไหมคะ ค่ะ แม่นึกแล้วเชียวว่าต้องถาม <laughs> ปีนี้นะคะยังคือเราไม่ได้นำเสนอตัวเลขกับบอร์ดนะคะแต่คาดว่าปี65เนี่ยถ้าสถานการณ์โควิดนะคะ ดีขึ้นแล้วเราสามารถที่จะ อะไรเรียกว่า ปัญหาจากโควิดหายไปเนี่ย ตัวเลขน่าจะไปได้มากกว่าปี64นะคะเพราะว่าแนวโน้มตอนนี้กำลังการใช้กำลังการผลิตในประเทศไทยก็เพิ่มมากขึ้นฉะนั้นก็ถ้าเศรษฐกิจโลกยังไปได้ดีอยู่มีการขยายตัวการส่งออกเรายัง ไปได้ดีมีความต้องการในตลาดโลกมากขึ้นเนี่ยก็น่าจะมีการขยายกำลังการผลิตต่อก็น่าจะมีโครงการเข้ามาก็คาดว่าหมวด เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์น่าจะขยายตัวต่อไปนะคะ แล้วก็ไทยก็น่าจะมีศักยภาพในทางด้านผู้อุตสาหกรรมทางการแพทย์ ก็น่าจะมีแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นโครงการที่ใช้เงินลงทุน เยอะมากนะคะแต่จะเป็นโครงการที่ใช้เทคโนโลยีสูงแล้วก็หมวดดิจิทัลเป็นหมวดที่เราคาดว่าจะมีการขยายตัว ฉะนั้นเราก็มองว่าในปี65ตัวเลขก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ ก็ใกล้เคียงกับในปี64หรือว่าสูงกว่าทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวแปรในเรื่องของ ปัจจัยในเรื่องโควิดแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจโลกค่ะ
ในพื้นที่ EEC ครับประเมินการลงทุนในปีนี้ยังไงบ้าง
ในปีนี้คือถ้าเราดูตัวเลขย้อนหลังไปนะในอดีตเนี่ย ตัวเลข ที่อยู่ใน EEC เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 30-40% ซึ่งคาดว่าในปี 65 ก็น่าจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากนี้มากมายนะคะแต่สิ่งที่เราคาดนะคะเราอยากเห็นว่าสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าเพิ่มในเรื่องของ New S Curve ในพื้นที่ EEC นะคะถ้าสมมุติว่าพวกโครงสร้างพื้นฐานโครงการต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็คืบหน้าไป ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็มองเห็นว่า เราน่าจะมีศักยภาพในการดึงอุตสาหกรรมใหม่ๆเข้ามาในพื้นที่ EEC ได้มากขึ้นค่ะ
นักลงทุนนะครับที่เราจะมีการไปโรดโชว์ไปดู
จริงๆที่ผ่านมาแม้ว่าเราจะไม่ได้เดินทางออกไปพบนักลงทุนนะคะแต่เราก็ติดต่อประสานงานกับนักลงทุนมาตลอดนะคะ ผ่านระบบออนไลน์ ถ้า สถานการณ์เอื้ออำนวยแล้วก็ สามารถออกเดินทางไปได้นะคะก็ กลุ่มประเทศหลักๆก็คงจะกลุ่มนักลงทุนหลักของเรานะคะ ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะคะก็คงยังเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญอยู่สหรัฐกลุ่มยุโรป จีนถ้าสมมติเข้าประเทศได้นะคะ จริงๆแล้วทั้งหมดแผนโรดโชว์ขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดอย่างเดียวเลย
นโยบาย EV ครับที่รัฐบาลผลักดัน
ค่ะ
ในแง่เราต้องการ ให้การเข้ามาลงทุนอะไรเพิ่มเติมครับ
ในแง่ของนโยบาย BOI ใช่ไหมคะ นโยบาย BOI เพราะเราออกเพิ่งจะออก EV นโยบาย EV EV 3 ไปเอง คือหมายถึงว่าไอ้ EV 2พูดผิด EV 2เราเพิ่งปรับปรุงนโยบายไป ไม่นานมานี้เอง ถ้าพูดถึงนโยบายในแง่ของนโยบาย BOI คงจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมนะคะ แต่รัฐบาลส่วนว่าจะมีมาตรการอื่นๆเสริมอันนั้นก็จะเป็นมาตรการเสริมขึ้นมา เพราะเราก็มีโครงการที่ได้รับอนุมัติผลิต BEV ไปเยอะพอสมควรนะคะทีนี้ขึ้นอยู่บริษัทจะเริ่มผลิตเร็วช้าแค่ไหนก็คงขึ้นอยู่กับสภาพของตลาดด้วย
สิทธิประโยชน์เรื่องของ EV ครับตอนนี้มีความคืบหน้าอะไรยังไงบ้าง
สิทธิประโยชน์เหรอฮะ สิทธิประโยชน์ที่เราให้อยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้แบ่งเป็นคือถ้าโครงการที่เงินลงทุน 5,000 ล้านขึ้นไปเนี่ย ได้8ปีเลย นะคะถ้าต่ำกว่า 5,000 ล้านก็ได้เริ่มต้นที่3ปีก่อนแล้วก็สามารถจะเพิ่มไปได้ถ้าผลิต ชิ้นส่วน ที่เป็นชิ้นส่วนสำคัญได้ เยอะขึ้นเร็วขึ้นนะคะหรือว่ามีเงินลงทุนค่าใช้จ่ายด้าน R&D สามารถขอ Merit Based Incentive ได้ก็คือเรียกว่า สิทธิพื้นฐานที่เราให้สำหรับโครงการที่ไม่ถึง 5,000 ล้านก็คือเริ่มต้นที่3ปีแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดต่อไปได้รวมๆกันเบ็ดเสร็จได้ไม่เกิน11ปี แม็กซิมัมคือที่11ปี
ประเมินในปีนี้ครับอุตสาหกรรม EV จะเป็นยังไงบ้างครับ
ประเมินถ้าในแง่ของ BOI นะคะโครงการที่เรียกว่าที่ยื่นเข้ามาแล้วก็มีเยอะแล้วนะคะที่ได้อนุมัติไป ในแง่ของการที่ว่าจะมีโครงการเข้ามาขอส่งเสริมเพิ่มเติมอาจจะไม่ได้มีเยอะมากประเด็นสำคัญน่าจะบอกว่าโครงการที่ได้ไปแล้วจะเริ่มผลิตเมื่อไหร่ ค่ะก็จะเริ่มผลิตเมื่อไหร่นี้ก็คงขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะขึ้นอยู่กับสภาพตลาด ขึ้นอยู่กับ อะไรต่ออะไรหลายอย่างแต่ว่าในแง่ของสิทธิประโยชน์ BOI เราก็ให้ไปตามหลักเกณฑ์แล้วก็มีผู้ได้รับอนุมัติไปจำนวนพอสมควรแล้วค่ะ มีคำถามอย่างอื่นเพิ่มไหมคะ <laughs> โอเคค่ะถ้าไม่มีคำถามอย่างอื่นเพิ่มขอบคุณนะคะ